วัดป่าแสงธรรม อำเภอวังน้ำเขียว มีความโดดเด่นอยู่ที่พระมหาเจดีย์สีขาวทรงดอกบัว นามว่าพระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมวิสุทธิมงคล เจดีย์นี้สร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกบูชาคุณแด่หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน พระผู้มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนกงล้อแห่งพระพุทธศาสนา วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานเจดีย์ เจ็ดสิบแปด เมตร ความสูงจากฐานถึงยอดฉัตร หกสิบเอ็ด เมตร ภายในยอดฉัตรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ชั้นที่หนึ่งสำหรับให้สาธุชนปฏิบัติธรรมตามอัธยาศัย ชั้นที่สอง สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ชั้นที่สาม เป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับบรรจุอัฐิธาตุและบริขารที่ได้มาบางส่วนขององค์ท่าน เจดีย์องค์นี้เป็นมหาปูชนียสถานที่จะยังประโยชน์ในการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้มั่นคงถาวรต่อไป หากให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ